การใช้สมองกรองคำพูดเสมอจนเป็นนิสัยจะทำให้เราดูเป็นคนฉลาดขึ้น ก่อนพูดเราเป็นนายคำพูด แต่หลังพูดคำพูดเป็นนายเรา คำนี้สะท้อนให้เห็นความสำคัญของคำพูด จะว่าไปเรามักจะพูดออกมาจากใจ จนบางครั้งเนี่ยขาดการกลั่นกรองอย่างถี่ถ้วน และในที่สุดคำพูดที่ปล่อยออกไปโดยที่ไม่ได้พิจารณานั้น ก็ย้อนกลับมาที่ตัวเราได้ ดังนั้นก่อนพูดทุกครั้ง เราลองหยุดคิดสักนิด แล้วพิจารณาดูว่าสิ่งที่จะพูดต่อไปนั้น มันเป็นคำพูดเชิงบวก มันเป็นคำพูดดีๆ มันเป็นคำพูดสร้างสรรค์ มันเป็นคำพูดที่ก่อให้เกิดประโยชน์หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ เราก็ควรจะคิดก่อนที่เราจะพูด คำพูดถ้าพูดออกไปแล้วทำให้ผู้ฟังไม่มีความสุข ไม่เกิดประโยชน์ เราก็ควรจะกลั่นกรองออกมาก่อนที่จะพูด เราก็ควรจะนั่งยิ้มเฉยๆไว้ดีกว่า เหมือนกับสำนวนไทยที่ว่าพูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง การใช้สมองกรองคำพูดก่อนเสมอจนเป็นนิสัย จะทำให้เราดูเป็นคนฉลาดขึ้น ขอให้มีความสุขกับการพูดทุกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ